สองร้านอาหารนี่ค่าเช่าก็เป็นล้านแล้วพนักงานเนี่ยร่วมร้อยคนเงินเดือนก็เป็นล้านแล้วรวมทั้งหมดก็ร่วมสองร้อยชีวิตค่าใช้จ่าย หลักล้านแต่รายได้หลักพันเราก็กำลังเผชิญชะตากรรมไม่ต่างกับ คนไทยทั้งประเทศมันคือการตัดพ้อมากกว่านะฮะใช่ นี้วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าวันนี้ไม่ได้เอามาขายนะฮะวันนี้ไม่ได้เอาขายคือวันนี้เนี่ยเราเป็นวันแรกเป็นโปรเจกต์ที่จูนอ่ะ อยากทำอยากทำมากแล้วจูนบอกพี่เปิ้ลเอาเลยคิดเมื่อสองวันก่อนก็เริ่มเลยก็คือเราเราเห็นชุมชนที่ติดโควิดเนี่ย เยอะมากตอนนี้ประเทศไทยเราค่อนข้างจะสาหัสมาก สาหัสคือพอปิดปุ๊บก็ต้องมีการกักบริเวณนั่นหมายความว่าเขาไม่สามารถออกไปไหนได้เขาไม่มีงานทำไม่มีรายได้เพราะฉะนั้นเขาจะกินอะไร เราทำร้านอาหารอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยมองหน้ากันเอาเถอะ ถึงร้านอาหารเราจะเป็นยังไง เราทำอาหารเนี่ยไปแจกเขาทุกวันดีกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา มันไม่ใช่โปรเจกต์ครับเป็นสิ่งที่เราอยากทำ
คือจริงๆเราก็ทำแบบนี้มาตลอดหมายถึงว่าตอนน้ำท่วมเหตุการณ์แบบนี้มันไม่ใช่เหตุการณ์ใหม่สำหรับบ้านเราคือเราก็พร้อมเลยเรามีคนเราพร้อมมีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วแล้วก็ทำ
เออ
pattern เดิมคือก็ทำอาหารแจก ตอนนั้นน้ำท่วมเราก็เอาไปให้พี่ๆที่ประสบอุทกภัยอย่างตอนนี้คนที่มีปัญหาพี่ๆที่มีปัญหาเรื่องโควิดที่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ ก็ไม่ได้ลำบากพวกเราเลยเราก็พร้อมเต็มใจที่อยากจะเอาเข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยอะจูนจำแววตาตอนที่เวลาเรา ตอนโคไอ้ตอนน้ำท่วมอ่ะเราเห็นแววตาเลยว่าคนที่เขารอคอยอ่ะเขาไม่ต้องพูดเลยเรานี่แบบ รับรู้ได้จูนก็เชื่อว่าเหตุการณ์นี้เหมือนกัน แววตากับทุกคนที่รอคอยนะมันมันพูดอะไรไม่ได้เลยจริงๆเพราะฉะนั้น
คือ คือ
ขอให้เป็นเสี้ยวเล็กๆน้อยๆให้เขาได้มีมื้อกินมื้อนึงก็ยังดี ค่ะ
คือน้ำท่วมเนี่ยน้ำท่วมเนี่ย มันก็ลำบากแล้วนะลำบาก แต่มันลำบากเป็นจุดๆพอน้ำลด ทุกคนก็ออกมาหากินเหมือนเดิมได้ แต่สถานการณ์ตอนนี้ มันเกินเกินน้ำท่วมหลายร้อยเท่า พอ น้ำลดหรือโควิดลดเนี่ย สุดท้ายเนี่ยกว่าจะฟื้นกลับมาได้เนี่ยอีกยากยากอีก แต่ณตอนนี้เราคงไม่มีปัญญากับครอบครัวเล็กๆเราคงไม่มีปัญญาที่จะไป ไปดูแลภาพใหญ่ได้ขนาดนั้นนี่คือสิ่งเล็กๆที่ที่เราพอจะทำได้นะฮะจากครอบครัวของเรา กับเพื่อนที่ดีของเรานะฮะหลายๆฝ่ายก็ก็อ่ะทำอาหารแจกมีเอ่อมีถุงยังชีพ
มีอาหารแห้งเล็กน้อย
นะฮะ อาหารแห้งเล็กๆน้อยๆไปแจกแล้วก็มีที่สำคัญคือมีข้าวแสนดีแจกหนึ่งตัน
เผื่อไปกินกันได้
เราจะแจก
คือเดี๋ยวเราจะทำระยะยาวไปเลยไม่ใช่ทำ
ข้าวสารหนึ่งตันเนี่ยเราจะแจกทุกวัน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 หมดเดี๋ยวข้าวแสนดีให้อีกหนึ่งตันให้ไปเรื่อยๆนะฮะมีส่วนกลางแล้วไปให้ส่วนกลางมารับแล้วก็มีตัวแทนไปส่งให้กับ ตัวแทนของชุมชนอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าเราเองเรา
ค่ะ
เราก็พยายาม
แล้วก็
save ตัวเองนะเพราะว่าลูกๆที่บ้านก็เล็กแม่ก็อายุมาก เอ่อ วันนี้เนี่ยเป็นวันแรกเราจะเริ่มไปที่คลองเตยก่อนนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้เราจะมอบไปให้ที่บ่อนไก่ แล้ววันอาทิตย์เราจะมอบให้ที่พระสมุทรเจดีย์ แล้วคิวถัดไปก็คือดินแดงดินแดงเนี่ยเป็นจุดที่มีความผูกพันกับพี่เปิ้ลมากเพราะว่าดินแดงเนี่ยพี่เปิ้ลเป็นเด็กดินแดงมาก่อนนะเติบโตดินแดงเราจะรู้เลยว่า เขามีชีวิตอยู่กันยังไงแล้วยิ่งมีโควิดเข้ามาอย่างนี้เนี่ยโอ้โห หนีตายกันยาก หนีตายกันยากเลยดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ดินแดงจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่ที่เราจะต้อง เอ่อช่วยเยียวยา ตอนนี้เนี่ยทุกจุดเลยทุกจุดเลยดีกว่าตอนนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆเรานะฮะ เพื่อนๆที่แสนดีของเราเนี่ยก็ ก็ช่วยกันลงมาเดี๋ยวมีทั้งไข่ทั้งไก่ทั้งอะไรใครอยากใครอยากร่วมบริจาคก็ inbox กันเข้ามาได้นะฮะแต่ไม่ต้องเยอะนะฮะ เพราะว่า
เอาพอดี
ครอบครัวเราเล็กๆเดี๋ยวกำลังจะทำไม่ทันเพราะว่ายังมีมูลนิธิอื่นอีกเยอะมาก ก็กระจายกันไปช่วยไปบริจาคนั่นกันครับน่าจะทำไปจนกว่าที่เขาจะเปิดให้ทุกคน
ดีขึ้น ออกมาทำงานกันหรืออะไร
กลับไปทำงานกันได้หากินกันได้แล้วนะฮะ งานต้องหยุดเงี้ยเงินเดือนก็ต้องหยุดไปด้วย ซึ่งตรงนี้เราเรา เราว่ามันมันหนักหนักมากหนักมากกว่าน้ำท่วมหนักมากกว่าอุทกภัยหนักมากกว่าอะไรทั้งหลายแหล่ ถึงเวลาที่คนไทยจะต้อง ต้องมาช่วยกันแล้วฮะจริงๆร้านเราก็อย่างที่ที่ที่โพสต์ไปนะ ที่โพสต์ไป ค่าใช้จ่ายค่าเช่าก็สองร้านอาหารนี่ค่าเช่าก็เป็นล้านละ พนักงานเนี่ยร่วมร้อยคนเงินเดือนก็เป็นล้านละ ต่อเดือน
ก็ไม่เป็นไรหรอกคือคนอื่นเขาก็ลำบากกว่าเรา
ยังไม่รวมบริษัทเพนกวินสตูดิโอมาดามกัสกาที่ พนักงานอีกรวมทั้งหมดก็ร่วมสองร้อยชีวิตเราก็ไม่สามารถที่จะหยุดกิจการของเราได้เพราะว่า สองร้อยชีวิต เขาจะไปทำอะไร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบก สู้สู้กันต่อไปนะฮะ เราก็คิดทุกวันคิดทุกวันว่า เฮ้ย ร้านอาหารสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ ค่าใช้จ่าย หลักล้านแต่รายได้หลักพัน ต่อวัน เราจะหยุดหรือจะไปต่อ สุดท้ายเราก็คิดว่า หยุดไม่ได้เราต้องไปต่อแต่จะไปต่อยังไงคิดทุกวันคิดยังไงวะคิดยังไง Delivery เหรอทำเมนูใหม่คิดอะไรใหม่ๆคิดอยู่ตลอดเวลากำลังจะบอกว่าทุกคนที่ลำบากอยู่เนี่ยอย่าหยุดคิดนะ อย่าหยุดคิดอย่าหยุดทำ เราเชื่อว่าทุกคนจะรอดไปได้คือวันก่อนที่โพสต์เนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามันเหมือน ตัดพ้อตัวเองอะ ตัดพ้อตัวเองว่าโอ้โห รายได้เรา รายรายจ่ายเราแบบนี้รายได้เราแบบนี้เราทำเราก็กำลังเผชิญชะตากรรมไม่ต่างกับคนไทยทั้งประเทศ ชาวโลกทั้งโลก ตอนนี้ มันคือการตัดพ้อมากกว่านะฮะใช่ ซึ่งเอ่อมันก็ตัดพ้อในในพื้นที่ของเราก็ก็มีมีดราม่าเข้ามาเนอะก็ ก็ด่าทอ ก็เราก็เข้าใจเขานะเราเข้าใจเขามาก คือ มันเป็นการตัดพ้อและสิ่งที่เราพูดไปเนี่ย เราไม่ได้ต้องการจะด่าใคร เพราะเราไม่ใช่คนชอบด่าคน สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากธรรมชาติ เกิดขึ้นกันทั้งทั่วโลก แล้วก็ไม่ได้เข้าข้างใครอะไรทั้งสิ้นด้วย ส่วนมากคนที่ด่าเรานะเอาตรงๆเลยก็มีอยู่ อยู่น่าจะคนเดิมๆอะฮะนะเอาภาพเก่าเรามาโพสต์คนที่ด่าพี่เปิ้ลถ้าเห็นหน้าถ้าเจอหน้ากันสามารถวิ่งเข้ามาด่าได้อีกนะ แต่ต้องสัญญานะ ว่าด่าพี่แล้ว คุณจะมีความสุข เพราะนั่นคือหน้าที่ของพี่เปิ้ลนั่นคืออาชีพของพี่เปิ้ลที่อยู่วงการนี้มาสามสิบปีคือการสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะ ถ้าน้องด่าแล้วน้องมีความสุข พี่ก็ดีใจ พี่อยากเห็นคนไทยยิ้มได้แค่นั้นเองนะฮะ แต่ถ้าเข้าใจแล้ว ก็อย่าด่าเถอะว่าขอร้อง <laughs> นะเพราะว่าเพราะว่ามันจริงๆไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะจริงๆไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะแต่คนมาเล่าให้ฟังไงก็เลยแอบไปเปิดสี่ห้าอันอุ้ย แสดงว่าเขายังไม่เข้าใจแต่ตอนนี้ถ้าเข้าใจแล้วก็ มาช่วยกันดีกว่านะฮะพี่น้องชาวไทย มาช่วยกันนะ นี่แหละ คนไหนลำบากบอกมาเลยเดิน ด่าเสร็จเดินเข้ามาพี่จะถามเลย ว่าขาดเหลืออะไรไหมน้อง ต่อให้น้องด่าพี่หยาบๆนะพี่จะเดินเข้าไปหา ขาดเหลืออะไรไหมถ้าพี่ช่วยได้พี่จะช่วย พี่รักเรานะ พี่รักทุกคนนะ นั่นคือจุดยืนที่พี่เปิ้ลเลือกที่จะเป็นแล้วในวันนี้ครับ